สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวาริชภูมิ วันที่ หนึ่ง กันยายน นางจีรนันท์เสนเผือก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยบุคลากร รับการนิเทศติดตามและประเมินผลโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ของสถานศึกษาในสังกัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อติดตามผลการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ตามภารกิจโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ณ สกร.อำเภอวาริชภูมิ และในเวลา สิบสามนาฬิกา บุคลากรสกร.อำเภอวาริชภูมิ เข้ารับการประเมินผลการปฏิบัติงาน พนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาบริการ ครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางจีรนันท์เสนเผือก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวาริชภูมิ เป็นประธานในการประเมิน พร้อมด้วยนางรุ้งฤดีผิวยะเมือง และนายณัฐวุฒิอุตรุด เป็นกรรมการ ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวาริชภูมิ วันที่ สี่ กันยายน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวาริชภูมิ เข้ารับการประเมินตามโครงการ อบรมข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารการศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโคสิต โคสนสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ในระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ หก กันยายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวาริชภูมิ เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างศักยภาพและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ กศน.สู่สกร.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรม พี ซี พาเรด จังหวัดสกลนคร วันที่ เก้า กันยายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวาริชภูมิ จัดโครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ เพื่อนักศึกษาสกร.ภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอวาริชภูมิ ดำเนินการทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสาม กันยายน ผู้อำนวยการสกร.อำเภอวาริชภูมิ มอบหมายให้ นางสาวกิตยาพรวรเชษฐ์ ตำแหน่งครูคศหนึ่ง เข้าร่วมโครงการประชุมสัมมนาแนวทางการบริหารการศึกษา และทิศทางในการขับเคลื่อนการศึกษา เอส ดี จี เอส เป้าหมายที่ สี่ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ โรงแรมเดอะวัน อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบสอง กันยายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวาริชภูมิ จัดโครงการเรียนรู้ นักศึกษาสกร.อำเภอวาริชภูมิ พิชิตแหล่งเรียนรู้สู่โลกกว้าง ณ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ จังหวัดหนองคาย ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดจำนวน หกสิบ คน วันที่ สิบสี่ กันยายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวาริชภูมิ จัดโครงการประชาธิปไตย นำนักศึกษาไทย ใส่ใจสู่ความสามัคคี ณ สกร.อำเภอวาริชภูมิ ดำเนินการทั้งสิ้นจำนวน สิบห้า คน วันที่ สิบห้า กันยายน ผู้อำนวยการสกร.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ประจำเดือนสิงหาคม ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร และในเวลา สิบสาม นาฬิกา สกร.อำเภอวาริชภูมิ ร่วมจัดนิทรรศการ ต้อนรับการลงพื้นที่กำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงาน ตามแผนพัฒนาการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของสถานศึกษาในสังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ได้นำเสนอผลการดำเนินงานของสถานศึกษา และร่วมกิจกรรมแสดงนิทรรศการ ในระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวาริชภูมิ ได้ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ สนามสอบโรงเรียนวาริชวิทยา อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบแปด กันยายน ผู้อำนวยการสกร.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยบุคลากร ประชุมประจำเดือนครั้งที่ เก้า เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อชี้แจงข้อราชการ และการปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบาย ให้เป็นไปในทิศทางที่กำหนดไว้ ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวาริชภูมิ วันที่ ยี่สิบ กันยายน นายณัฐวุฒิ อุตรุด ตำแหน่งครูคศหนึ่ง และนางสาวกิตยาพรวรเชษฐ์ ตำแหน่งครูคศหนึ่ง รับการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ตำแหน่งครู รอบการประเมินปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวาริชภูมิ จัดโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การจัดการเรียนการสอน และพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม และห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ผู้อำนวยการสกร.อำเภอวาริชภูมิ มอบหมายให้ นายณัฐวุฒิ อุตรุด ตำแหน่งครูคศหนึ่ง เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติงาน พัฒนาบุคลากรด้านการเขียนรายงานการดำเนินงาน ตามจุดเน้นสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมฟอร์จูน ริเวอร์วิวนครพนม อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ผู้อำนวยการสกร.อำเภอวาริชภูมิ มอบหมายให้ นางสาวณัฐริยาวิเศษลา ตำแหน่งครูกศน.ตำบล นำนักศึกษาเข้าสอบประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ โดยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-exam จำนวน ห้า คน ณ สนามสอบศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวาริชภูมิ ร่วมประชุมและจัดนิทรรศการติดตามผลการขับเคลื่อน การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ไปบูรณาการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ในพื้นที่รับผิดชอบ สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบเอ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนอนุบาลวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร